ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเพจซื้อขายบ้านที่ดินนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เสือเทพประธานพรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พามาดูโครงการนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่กำลังสร้างสวยๆเลยครับ แบบบ้านก็เป็น แนวสไตล์รีสอร์ทนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆนะฮะก็เป็นทิวเขานะฮะ สำหรับตรงนี้นะครับก็อยู่ตรงตำบล หนองปลาไหลนะครับ เขตอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็อยู่มาทางบายพาสนะครับบายพาส ทางโรงเกลือสระบุรีนะครับ ไปทางเส้นโคราชนะครับ ก็กำลังขึ้นโครงการนี้อยู่นะครับ เป็นโครงการที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็อยู่ที่ 1.59 นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ กับบ้าน พื้นที่ประมาณ 50 ตารางวานะครับ ในแต่ละ พื้นที่นะครับ ถนนกว้าง ก็ 8 เมตรนะครับ กลับไปให้ดูนะฮะ ส่วนภายในนะภายในก็จะมีไทป์ที่2ห้องนอน1ห้องน้ำนะฮะ ในแต่ละหลังนะครับ หรือว่าจะเป็น1ชั้นครึ่งก็จะเป็น3ห้องนอนนะฮะ2ห้องน้ำนะฮะ ก็จะเป็นหลังโน้นนะ ราคาก็ 1.59 นะครับสำหรับบ้าน โซนนี้นะครับ ก็พามาดูให้ดูบรรยากาศนะครับ ครับ ก็พามาอัปเดตหน้างานนะฮะ หน้างานว่าข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะเห็นไหมครับ ติดอุทยานแห่งชาติสามหลั่นนะก็วิวดีนะครับตรงนี้นะครับ วิวดี ก็ คนที่สนใจนะครับ ก็ ทักมาที่ เบอร์ผมได้นะครับ หรือว่า จะ นัดเข้ามาดูได้นะครับสำหรับบ้าน สวยๆสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์ ออกแนวยุโรปนิดนึงนะครับ หรือว่า เป็นแนวรีสอร์ทนะ ผมว่า นี่นะครับ ส่วนภายในผมก็รีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก็ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ก็คือไปดูอีกคลิปนึงได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ครับว่า ภายในเป็นยังไงนะครับ ส่วนหลังนี้ก็ 1.59 นะครับกำลังสร้างเสร็จแล้ว ก็ราคานี้ก็ไม่แพงนะครับสำหรับโซนนี้นะครับ แล้วก็ถือว่า ก็เรียกว่าเงียบสงบนะครับพื้นที่เงียบสงบแล้วก็ติดถนน เส้นทางเขาเรียกว่าถือว่าเป็นเส้นทางที่เข้าออกสะดวกในตัวอำเภอเมืองนะครับ บริเวณรอบๆก็เป็นภูเขานะฮะ ก็ สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ครับยังไงคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะว่าเหมาะแก่ เขาเรียกว่าคนที่ชอบความสงบนะฮะ หรือว่าหนีโควิดมานะครับ คือออกมาพัก แนวเขตเขาเรียกว่ารอบนอกของ เขาเรียกว่ารอบนอก โซนเมืองหน่อยนะฮะแต่ก็ มีความเขาเรียกว่ามีความเจริญ เป็นธรรมชาติแล้วก็ เขาเรียกว่าบ้านก็ราคาไม่แพงด้วยครับสำหรับบ้าน โครงการนี้นะครับ ครับก็ฝากอีกหนึ่งโครงการนะครับสำหรับ คนที่สนใจและ อยากดูบ้านนะ ครับสำหรับคลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมนะฮะก็จะพยายาม หา บ้านหรือว่าที่ที่เขาเรียกว่าน่าสนใจนะ ให้มาให้ผู้ชมได้ดูนะ ส่วนพิกัดก็ทักมาครับตามเบอร์ได้เลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะสวัสดีครับ